ชื่อสนิท จุไธสงครับ อาชีพรับจ้างครับแมคโครอายุสี่สิบเก้าปีครับเท่แรกมันเก็บท้องน้อยตรงนี้ครับนี่ปวดปัสสาวะมันก็ปวดบ่มันก็ปัสสาวะบ่ออกหยดปั๊บก็ปวด ออกว่าเต็มที่เก็บ ก็จะเหี่ยวสุดปัสสาวะสุดนะครับมันปวดเหตุงานบ่ได้เขาสิเสียการงานไปเลยนะ รายได้เขาก็บ่เป็นปกติคือเก่ามันก็ขาด แฟนเพิ่นแนะนำให้ กินยานี่แหละทานไปอาทิตย์แรกมันปัสสาวะออกบ่ขัดบ่หยัง เออก็ฝากบอกทุกคนที่เป็นต่อมลูกหมากโตให้ทาน Tomazing plus สองมันสิอาการดีขึ้นเฮาสิได้ทำงานเป็นปกติครับตั้งแต่ได้กิน Tomazing plus สองนี่เฮาก็กลับมาทำงานได้เหมือนเก่าจนเจียครอบครัวได้